สวัสดีค่ะเด็กๆนะเมโลดี้หันหน้ามาหาพ่อ
สวัสดี ค่ะ
เอางั้นพ่อสัมภาษณ์เชลเชลซีก่อนดีกว่า
ได้
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
เชลซี
เชลซีกำลังทำอะไรลูก
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่
ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ที่ไหนคะ
บ้านเชล
อยู่ที่บ้านเชลซี เรากำลังเล่นดินใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็เชลซีกำลังขุดหลุมเพื่อทำมีมีอะไรบ้างลูก
ได้เร็ว
แต่แล้ว
กระ
อันนี้
ทะมันคุก
เอ้าแล้วอะไรคะเนี่ย
เมื่อกี้มันกดเอง
เอ้าเหรอคะ อ๋อมัน อันนี้ทำอะไรกัน
แกล้งแมวค่ะ
อ้าว ไหนขอสาธิตวิธีการทำอ่า เมื่อกี้ทำอะไรนะคะ อาหารทำอะไรนะลูก
เออ
ทำอะไรคะลูก
โก้ค่ะ
ใช่ค่ะ ทำยังไงนะที่ที่ ไม่ใช่
นุ้ย ปลาอยู่ แบะเข้าปาก ว้า
ยิ้มหน่อยค่ะ
ต้องกำไปเลย
ยิ้มหน่อยค่ะ เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน
เดี๋ยวอย่าเตรียมมาคืนมาคืนมา
เล่นอะไรกัน อ๋อหันหน้ามาป้อมๆกระโดดหนึ่ง สอง สามกระโดด หนึ่ง สอง สามอาเชลซีมาเป่า